นี่พี่น้อง นี่พี่น้องปองปายทุกคนทุกคนนี่มาพบกับจ้องพ่อน้องแชนดี้คือเก่า วันนี้พาไปหดยางอยู่สวนหนองไฮเนาะ ยางพ่อใหม่พี่น้อง
อัปเดตนำเลย
อ่า ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเนาะเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องแชนดี้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่สวนยางเลยพี่น้อง
ในสวนยางพี่น้อง
สวนยางค่ะเจ้า
แก่น้ำไปแต่บ้านเราไปแหละ ถังใหญ่เลยพันลิตร นี่บนรถนะ มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างใน
มาเอ๊ะ
เกี่ยวว่ายุยคน ถามมากินน้ำให้ไว้ กำลังสีโฮดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิปล่อยเอาน้ำก่อน น้องยุ้ยเอามาบังคับน้ำให้ เดี๋ยวให้น้องยุ้ย น้องยุ้ย
เอาขึ้นเทิงอีก
เดี๋ยวให้น้องยุ้ยคนสวย
เอาต่ำร้ายต่ำร้ายแล้วมันอันเงิงอยู่ท่อแล้วท่อสิหักนะ
เดี๋ยวให้น้องยุ้ยคนสวย บังคับน้ำ เดี๋ยวที่ปล่อยลงเนาะพี่น้อง ปล่อยแล้วก็จะหาโพสต์คุณแหละทางนั้น
ยังบ่ครบเดือนเนาะ ยังบ่ครบเดือนบ่ออกดอก
ต่ำ
เพื่อยังคือ
เนาะ หนึ่งสองมันสูงโพด ลงลงลงเออ สูงกว่านี้หนึ่ง
ว่า นี่ไม่ได้เอาตั้ง
พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน ไปหาโพสต์ นี่นี่เด้อ
เปิดได้ไหมคะ
หกกับหูนี่พี่น้องพันลิตร อ่ะเปิดมาจักหน่อย โอ้ยลืมซื้อเอา เออเออเออ
ต้องเห็นไม้ค้ำมาเลย ไปตัดเอาไม้แง้มนะมาตอก
เปิดขวานออกก่อน
ปิดซะก่อนด้วยนะ
อ๋อเปิดไว้รถ
ไปใส่ สองซัมเมอร์ฮดเถื่อเด้อพี่น้อง
ปลาเต็ม
ปิดก่อนนางปิดก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจังเปิดอีก แล้วเปิดสิรอดเข้ามาซะบ่
หมดแล้ว
ปลูกต้นสาลีนำเด้อพี่น้อง ปลูกสาลีนำ ก็ปลูกแตงปลูกผักปลูกถั่ว ถั่วกำลังออก
นี่พี่น้องเอ้ย น้ำบ่อนั่น น้ำบ่อหลายต่างๆจึงได้แก่มาหด
ไม่ใส่ ไผ
เปิดมา อย่านั่งเด้ออย่านั่งเด้อ
ไผ
อ่าแห้งโคตรแห้งโคตรเบาเบา เออเออ ที่แหละพี่น้องเอ้ย เอ็ดที่หนัก ลองไม่คานใหม่ คานนักเอ็ดมาเฉพาะ หาพังอ่ะปิดปิด
ปิดแล้วมันยังออกคือเก่า
โอ้ <laughs> เอวหักได้เอ่ย ใส่ ใส่เต็มลาย
น้องแมวเข้าไปนะ
ยังอย่าพาแป๊บนึง
ซับซับไปคือติ
เรื่องนี้พี่น้อง นักอย่างแรง นี่แล้ว เฮ้ ประมาณเดือนหนึ่งมันคือสิออกเนาะ หมดเดือนแล้ว
ยัง วันที่สิบผู้
ฮะ หนักหนัก หดแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะทาง ในยางอันนี้ปลูก ปลูกอ่าหมักถั่วหมักถั่วตั้ง นะพี่น้อง ถั่วตั้งหมักสลีหมักแตง หมักสลีกะข้าวโพดนั่นแหละพี่น้อง ข้าวโพดหมักสลีปลูกผักกาด ผักกาดนะ ปลูกก็ไม่ตู้แหละเบิ่งมาหดซอยเพิ่นนะ ทางนั้นเป็น ในยางพารา มีหมักพริกน้ำมีมันต้นน้ำพี่น้องทั้งนั้น ปลูกไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาบ้านเฮา พอได้กินนะเหลือกินก็พอได้ขายเนาะ พอได้ซื้อหมักพริกแป้งนัวว่า <laughs> อันนี้หดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง หกกระพูยหรือว่าพันลิตรหรือว่าตันหนึ่งเนาะ หดแล้วเรียบร้อย อันนี้ยางปลูกแต่เดือนนั้น เก้าเดือนสิบพุ่นนี้ตอนนี้ ก็คลิปพ่อน้องแชนดี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากฝากเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี